Let's ENVI Let's talk
และนี่คือ ENVI All Around Podcast กับเรื่องราวสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณ สวัสดีครับเจษครับ
สวัสดีค่ะไนท์ค่ะ
พวกเราจากฝ่ายสิ่งแวดล้อมโครงการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.มากับรายการ Let's ENVI ในรูปแบบ Podcast จะมาชวนทุกคนเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวด้านสิ่งแวดล้อมเช่นเคยครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็อยากจะมาชวนทุกคนค่ะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันถึงเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ในโลกในปัจจุบันนี้นะคะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นการที่เรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็จุดประกายเล็กๆเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับทุกคนแล้วกันนะคะต้องถามก่อนเลยว่าพี่เจตเองเนี่ยเป็นสายมูไหมคะ
จะบอกว่าไม่ใช่ก็ปฏิเสธไม่ได้เต็มปากนะครับ ก็ต้องมีบ้างละครับตอนนี้
ค่ะก็เชื่อว่าใครหลายๆคนเองเนี่ยก็คงจะเป็นสายมูคล้ายๆกับพี่เจตเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องของการมูนะคะว่ามูที่ไหนดีหรือว่าควรจะไปมูที่ไหนอะไรยังไงนะคะทุกคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะเราจะเรื่องของสายมูหรือเรื่องของการมูเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมได้ยังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องราวของศาสนาวัฒนธรรมและประเพณีกับสิ่งแวดล้อมที่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะได้เห็นว่าในหลายครั้งนะคะก็มีการใช้ศาสนาหรือมีประเพณีบางอย่างนะคะที่สร้างขึ้นมาเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกัน
จะขอยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะครับ จะมีอยู่ตัวอย่างหนึ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะพอเคยได้ยินกัน หรือเคยเห็นบ้างนะครับ ในต่างจังหวัดนั่นก็คือการบวชป่านั่นเองนะครับ ที่มีการนำจีวรเนี่ยไปพันรอบต้นไม้ เหมือนกับว่าต้นไม้เนี่ยคือพระสงฆ์นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้คนที่จะลักลอบตัดต้นไม้เนี่ยเกรงกลัวต่อบาปนะครับ และสร้างความหวงแหนให้กับชุมชน ต้องการปกป้องป่าไม้ของพวกเขานั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่นำเอาศาสนาเนี่ยเข้ามาช่วยเรื่องการรักษาต้นไม้และผืนป่ารอบชุมชนนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะถ้าเกิดใครที่มีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือว่าเคยเดินทางไปในชุมชนที่อยู่ใกล้ป่าเนี่ยก็อาจจะพอเคยเห็นกันบ้างใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ใช่แค่ในบ้านเราเท่านั้นนะคะที่มีการนำเอาศาสนาและความเชื่อเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะที่ต่างประเทศเองก็มีเหมือนกันค่ะอย่างในประเทศเปรูนะคะก็มีกลุ่มคริสเตียนนะคะที่ช่วยการปลูกต้นไม้กว่า สองหมื่นหกพัน ต้นภายในเวลาสามปีนะคะหรือว่าอย่างวัดในอินเดียเองเนี่ยก็ช่วยกันอนุรักษ์ค่ะประชากรปลามาเซียนะคะซึ่งเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วค่ะตามความเชื่อของเขาที่ว่าปลามาเซียนะคะเป็นปลาที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง
จากตัวอย่างที่ได้เล่าไปนะครับ ทุกคนก็น่าจะพอนึกภาพตามกันออกแล้วนะครับ ว่าประเพณีวัฒนธรรม ศาสนาและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันยังไง และผู้คนเนี่ยได้มีการนำประเพณีวัฒนธรรมและศาสนาเนี่ยมารักษาสิ่งแวดล้อมยังไงกันบ้างนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลย ก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากประเพณีวัฒนธรรมและศาสนานั่นเองนะครับ อย่างเช่นการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องมีการจุดธูปนะครับก็ทำให้เกิดปัญหามลพิษในอากาศ หรือปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ หรืออย่างประเพณีลอยกระทงนะครับ ที่จัดกันทุกปีเนี่ยทำให้เกิดขยะในแม่น้ำ และสามารถทำให้แม่น้ำเนี่ยเน่าเสีย และเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำได้อีกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่พี่เจตได้ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่ก็ถูกต้องเลยนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าจริงๆเรื่องนี้มันก็ยังเป็นเรื่องที่มีข้อถกเถียงนะคะว่าสิ่งที่เราเคยทำกันมาอย่างยาวนานหรือว่าทำต่อๆกันมาเนี่ยกับการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะสามารถดำเนินการควบคู่กันไปได้ยังไงหรือว่าจะทำได้ไหมนะคะ อย่างในต่างประเทศเองเนี่ยทั่วโลกเลยก็ยังมีเทศกาลหรือว่างานเฉลิมฉลองความเชื่อต่างๆที่สร้างมลพิษและทำลายสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกับในบ้านเราเหมือนกันค่ะ
แต่ในตอนนี้นะครับ เราจะได้เห็นการปรับตัวของความเชื่อประเพณีและวัฒนธรรมเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆกันมากขึ้นนะครับ และก็คิดว่าคงจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยนะครับ อย่างเช่นสำหรับสายมูทั้งหลาย คงพอได้เห็นแล้วว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหลายๆที่เนี่ยก็ไม่ได้มีการจุดธูปเทียนกันแล้วนะครับ อย่างเช่นย่านสายมูที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ก็คือย่านราชประสงค์นะครับ ที่ศาลท้าวมหาพรหม ศาลพระแม่รัศมี ศาลพระตรีมูรติที่อยู่ตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย และหลายๆวัดรอบเกาะรัตนโกสินทร์ก็ไม่ได้มีการจุดธูปเทียนแล้วนะครับผม
ก็อย่างที่ได้ถามพี่เจไปในตอนต้นเลยเนาะว่าพี่เจเนี่ยเป็นสายมูไหม เพราะว่าถ้าเป็นสายมูเนี่ยก็คงจะได้เห็นบ้างแล้วว่าตามสถานที่ต่างๆอย่างที่บางวัดเนี่ยก็เริ่มมีการรณรงค์งดจุดธูปงดจุดเทียนกันแล้วนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีเนาะที่มีการเริ่มปรับตัวกันมากขึ้นเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ และสำหรับในต่างประเทศเองก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นในประเทศเนปาลค่ะธงมนตราซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนความศรัทธาที่สำคัญที่ผูกเอาไว้แสดงความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั้งจากชาวบ้านท้องถิ่นและก็นักเดินทางจำนวนมากเองเนี่ย ถ้าทุกคนเนี่ยได้เดินทางไปที่ไปเที่ยวที่ประเทศเนปาลนะคะ หรือว่าได้เห็นตามสารคดีต่างๆ น่าจะพอเคยเห็น ก็ในปัจจุบันนะคะ ก็ได้มีการผลิตธงมนตราหรือว่าธงมนต์เหล่านั้นเนี่ยให้เป็นสีขาวและใช้วัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ จากเดิมที่เราเห็นเห็นการห้าสีนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุที่ใช้เวลานานมากกว่าจะสามารถย่อยสลายได้เนี่ย ก็ปรับเปลี่ยนมาในปัจจุบันนี้ให้เป็นวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วค่ะ
จากตัวอย่างที่เราได้หยิบยกขึ้นมาเล่านะครับ ก็จะทำให้เห็นแนวโน้มการปรับตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ และในอนาคตเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้ เพิ่มเติมอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการศึกษาพัฒนาเพิ่มเติม เกี่ยวกับการจัดการร่างผู้เสียชีวิตในรูปแบบใหม่ๆที่รักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การจัดการร่างผู้เสียชีวิตที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศอังกฤษนะครับ นั่นก็คือการเผาโดยใช้น้ำที่ไม่เกิดมลพิษนะครับ โดยเครื่องเผาโดยใช้น้ำที่ว่าเนี่ยใช้พลังงานที่จำเป็นสำหรับการเผาศพเพียงหนึ่งในแปดของแบบเดิมด้วยนะครับ และนอกจากนี้ยังสามารถลดการปล่อยคาร์บอนได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะไอเดียสำหรับการเผาเท่านั้นนะคะยังมีไอเดียเกี่ยวกับการฝังที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเกิดใหม่เป็นต้นไม้ได้ค่ะทุกคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเนาะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามีนักออกแบบชาวอิตาเลียนนะคะสองท่านก็ได้มีการออกแบบแคปซูล่ามุนดิค่ะโลงศพรักโลกนะคะ แม้ว่าโลงศพในรูปแบบใหม่นี้นะคะจะยังไม่สามารถพัฒนาออกมาได้ตามความตั้งใจของทั้งสองท่านนะคะแต่ว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็ยังได้มีการผลิตค่ะเป็นโกศนะคะจากจากแนวคิดที่คล้ายกันนะคะโกศนี้นะคะก็ยังได้รับความยอมรับและก็ความสนใจจากทั้งประชาชนและนักลงทุนมากมายเลยทีเดียวและได้มีการออกจำหน่ายอย่างเป็นทางการถูกกฎหมายและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งถ้าใครสนใจโกดอันนี้นะคะก็สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ลิงก์ที่เราแปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเพื่อสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจมากๆเลย
ใช่แล้วล่ะครับ จากตัวอย่างที่เราได้เล่ามาทั้งหมดนะครับ เราจะได้เห็นการปรับตัวของประเพณี วัฒนธรรม ศาสนาเพื่อรักสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอฝากทุกคนนะครับ สนับสนุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดีๆ ช่วยการรณรงค์และปฏิบัติตามหลักการใหม่ๆ เพื่อสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวด้านสิ่งแวดล้อมทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ติดตามเรื่องราวต่อๆไปกันได้บน YouTube ช่องฝ่ายสิ่งแวดล้อมโครงการกฟผ.ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วมาสะสมเรื่องราวด้านสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันต่อในครั้งหน้าขอบคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ